ถ้า สภาพร่างกายยังเป็นปกติดีอยู่ก็จะทำไปเรื่อยๆครับเพราะว่าแข่งขันกีฬานี่ก็ได้พบเพื่อนฝูงดีกว่าอยู่บ้านที่นั่งเหงาอยากจะให้ถึง120ครับ ก็จะได้ ดูโลกต่อไปอีกครับ
ลักษณะ EP นี้นะครับเราจะพาทุกท่านบุกไปยังจังหวัดระยอง เพื่อไปหาคุณตาสว่างเจ้าของสถิติวิ่ง 100 เมตรที่มีอายุมากที่สุดถึง 100 ปี ส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวไปติดตามกันครับ
ผม นายสว่างจันทราม อายุ100 ปี งาน ที่ชอบทำก็ มี วิ่งครับวิ่ง100 เมตร200 เมตร เพราะว่าไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรครับ <laughs> ทุ่มน้ำหนักทุ่มแหลนขว้างจักร เมื่ออายุ97ครับ <laughs> ที่ออกกำลังกายเนี่ยก็เพื่อต้องการให้ร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บป่วยฮะ เพราะว่ามีเพื่อนที่เป็นเพื่อนสนิทกันก็ไปมาหาสู่กันแล้วทีหลังก็เขาก็ไม่มาก็ได้ไปเยี่ยมตอนนั้น ก็นอนติดเตียงแล้วครับแล้วก็เขาก็เสียชีวิตไป ก็เลยมาออกกำลังกาย ตอนเด็กๆไปเรียนชั้นมัธยมนี่ต้องเดิน ประมาณ20 กิโลได้ครับไปกลับครับ ที่ร่างกายยัง วิ่งยังอะไรได้อยู่นี่ก็เพราะว่าวิ่งอยู่เสมอๆครับ ไม่เดินนะเดินก็ประมาณกิโล2 กิโลฮะ ก็อาหารจะพวกปลาครับชอบปลาเพราะว่า ในแถบนี้มันมีปลาชุกชุมฮะ <laughs> เหล้าไม่ชอบดื่มฮะบุหรี่ไม่สูบครับเข้านอนก็ประมาณ 2 ทุ่มฮะ แล้วก็ตื่นในราว ตี 5หายไปหมดแล้วครับ ก็เวลาไปเดินเนี่ยก็เจอเพื่อนฝูงบางทีเขามาออกกำลังกายมาเดินก็ได้เดินนะเขาคุยกันบ้างอะไรบ้างก็ดีครับ มีอยู่คนหนึ่งครับรู้สึกจะเป็นแขกนะชนะครับก็เกือบครึ่งสนามครับ <laughs> ก็คือถ้าสภาพร่างกายยังเป็นปกติดีอยู่ก็จะทำไปเรื่อยๆครับเพราะว่า ไปแข่งขันกีฬานี่ก็ได้พบเพื่อนฝูงอะไร มากนะฮะ ดีกว่าอยู่บ้านที่นั่งเหงา